กันเอาไปเอาเข้าไปมาเอาเรื่อยๆเลยเอามา เนื้อครับเนื้อ นุ่มมาก
เนี่ยนุ่มตัวเนี้ยเขาบอกตัวนุ่มสุด
เห็นหลายคนรีวิวหรือว่าบอกกันว่า เกาหลีร้านลับ ลับมากนำทีมโดยปิกกี้
อันนี้เนื้ออะไรครับ
อันนี้เป็นเนื้อหมูค่ะอันนี้เนื้อวัวค่ะลูกค้า
เครื่องเคียงเยอะเหมือนกันนะ
ใช่เครื่องเคียงเกาหลีไงเยอะแล้วเขาให้เต็มที่
ผักยำ จานแบบนี้มากันเอาไปเอาเข้าไปมาเอาเรื่อยๆเลยเอา มาถึงก็เสิร์ฟแบบนี้เลยนะครับพอเราเลือกได้ว่าเราจะกินหมูหรือเนื้อนะเขาก็จะเสิร์ฟแบบเต็มตีนแบบนี้นะครับ น้ำจิ้มเป็นน้ำมันงาเกลือนะครับ น้ำมันงาเกลือพริกไทยแล้วก็อันนี้เป็น
ใช่ ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะเกาหลีอะไรนะเรียกอะไรนะ
เป็นเกาหลี
สีแดงๆนะอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
โคคูจัง
โชจูจัง
เหมือนเป็นซอสโคคูจังประมาณนั้น
สันคอ อันนี้คอหมูนะ
คอหมูสันคอเนื้อเป็นสามชั้นสามชั้นมาตรฐาน
อันนี้หมู
มันมาชิ้นใหญ่ๆดิ นี่แบบน่าเป็นหมูติดมัน
เฮ้ยนั่นสันอันนี้คอหมูย่างอันนั้นคอหมูย่าง
เออไอเขา ดูน่าจะเด็ด
เริ่มจากหมูกันก่อนนะครับ
เริ่ม
ระหว่างรอก็เริ่มจากการกินไข่เบาๆก่อนแล้วกันนะครับ
เที่ยวเนี่ย ปกติมันน่าจะมัน
มันเหมือนไข่เจียวเลย
ใช่ก็เหมือน ไข่เจียว
อันนี้อร่อย
แต่เลี่ยนดีนะ
แค่เลี่ยนเคี้ยว
กิมจิอ่ะ ร้านเกาหลีนี่ต้องดูที่กิมจินะ
ใช่เกาหลีต้องดูที่กิมจิ เทสที่กิมจิ
กิมจิดีเนี่ยเป็นสัญญาณว่าแม่งน่าจะ work
ความเฟี้ยวของร้านนี้คือเรื่องของอาหารที่เตรียมให้ ค่อนข้างสุดพอสมควรถือว่าดีในราคาเรทประมาณนี้นะครับกับเกาหลีแท้ๆแบบนี้น่าสุดยอด เนื้อครับเนื้อ
อืมนี่
เด็ดเด้อ
ดีนะ
เนื้อดี
นะฮะดูสีดูเนื้อลายแล้ว เลี่ยนอะไรเงี้ยมันต้องปรุงมาพิเศษอ่ะ แต่นี่โอเคถือว่ามีก็ยังดี ดูตาม layer ตั้งใจทำ
อืม
ค่อนข้างใหญ่แล้วนี่คืออะไรวะ คอมอ่ะ
ว้าว อันนี้เฟี้ยวมาก
เนี่ยนุ่มตัวเนี้ยเขาบอกตัวนุ่มสุดของเขา
นุ่มมาก โคตรดี
เออว่ะขึ้นดู
มันจะเป็นการสไลด์เนื้อก็เห็นตรงนั้น เนื่องจากทางร้านไม่จำกัดเวลานะครับ ก็จะแบบเรื่อยๆสนุกๆเลยเห็นหลายๆโต๊ะที่แบบนั่งกันอยู่แบบ แทบจะอยู่เป็นบ้านอยู่แล้วอะตอนนี้ มีอาหารอาราคาร์ทหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับ เมื่อกี้เราได้สั่งเป็น ที่ซุปกิมจิเนื้อ
มันติดเนื้อซุปเนื้อ
ไป รอดูกัน เห็นหลายคนรีวิวหรือว่าบอกกันว่าร้านนี้เรื่องควันเรื่องกลิ่น แต่เท่าที่ผมเห็นเนี่ย ไม่ค่อยนะ ไม่รู้สึกนะ ก็ดูปกตินะ มันไม่ได้แบบว่าควันขโมงโฉงเฉงขนาดน่ากลัวขนาดนั้นนะผมว่าโอเคอยู่สำหรับราคาแล้วก็ของที่ได้ แล้วก็ความจะเกาหลีที่เราได้รู้สึกตอนนี้นะฮะ ห้องแอร์ด้วยโล่งๆโปร่งๆไป ของเพิ่งมาส่งเลย เนื้อสัตว์อยู่ตรงนั้นเลย แลกกันตรงนั้นฆ่ากันตรงนั้นเลย สักพักหนึ่งเราก็จะเห็นแบบมีมาเฟียเกาหลีเดินมาเรียกค่าไถ่เก็บตังค์อะไรเงี้ย จะมีให้ดู หรืออาจจะมีแบบอะไรนะ เหมือนในหนังออกมา ตบเด็กโชว์กันอะไรเงี้ย
อันนั้นญี่ปุ่นเลย
อ๋อเหรอ ว้า มีความลับจะมาบอกครับ คุณเนื้อติดมันอันเนี้ย ถ้าสมมุติว่ากินตอนนี้ก็จะฉ่ำมาก แต่ถ้าปล่อยกรอบคลัสโคตรอร่อย
ลูกค้า น้ำอีกไหมคะ
เป็น ซุปกิมจิเนื้อ เจ้าแรกที่ ไม่รู้สึกว่าเป็นแกงส้ม
ไม่ส้มไม่ส้ม
รสเนื้อเข้มมาก กิมจิชัด มีความมันและหอม สุดยอดไม่ใช่แกงส้ม น้องกินเลย น้องเทสเลย
โอ้อร่อยร้อน คลาสสิก
นี่ดีนี่ดี
ผักน่าจะยังระอุอยู่ เอาขาวชุบไข่ครับ
เครื่องเคียงดีหมดเลยครับ เครื่องเคียงดีมาก โคตรอร่อย อร่อยมาก จบยากจบเย็นแล้วกันจริงครับ ทริปนี้ ยังคงมีความสุขกับการย่างและกินอยู่ <laughs> ยังไม่จบง่ายๆ
นรกบนดิน
<laughs>
Whisper เข้ามา ห้องน้ำเป็นไงป่ะ ฉี่ได้ไหม
นี่เป็นห้องพิเศษนะครับ เท่ๆเลย ก็สรุปนะครับก็คือเฟี้ยว อยู่ที่สุขุมวิทซอย 5 นะครับ ใครว่างก็มาจอดรถได้บนโรงแรมนะจ๊ะ
กี่คะแนน
ร้านนี้ให้สำหรับเกาหลีนะ ผมให้ 8 คะแนนเลย ผมว่าจ้าบกว่าที่เรากินประจำแถวบ้านเรา ผมว่าอันนี้เฟี้ยวกว่า เพราะว่ามันไม่จำกัดเวลาด้วย แม่งยาวๆ ของกินมีเยอะ เนื้อดี